เก๋งรุ่นใหญ่ซัดกันนัว Tesla Model สาม บี วาย ดี Seal วันนี้มี Accord มาซัดอีกต่างหาก เปรียบเทียบกันเลย สาม รุ่นนี้ใครเด็ดกว่ากัน มาดูเลย สวัสดีครับ ผมคันเลซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ เป็นศึกรถเก๋งขนาดใหญ่นะครับก็มี Tesla Model สาม นะฮะ แล้วก็มีทางด้านของ บี วาย ดี Seal ซึ่งออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ต้องบอกว่า สอง รุ่นนี้เขาซัดกันนัวเลยนะฮะ แล้ววันนี้ Honda Accord นะครับ ประกาศราคาออกมานี่ต้องบอกว่า โอ้โห มันแน่ๆนะฮะ วันนี้กันเลซิ่งก็เลยจะพามาเปรียบเทียบนะฮะ สามรุ่นนี้รุ่นไหนเด็ดกว่ากันนะครับพามาดูทางด้านของตัวราคา Accord ก่อนAccord เนี่ยเปิดราคาออกมานะครับ เริ่มต้นจากที่ตัวถูกที่สุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในตัว E นะฮะจริงๆเขาเปิดราคามา สาม ตัวนะครับ แต่ตัวถูกสุดเนี่ยเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทเลยนะฮะ แล้วมาดูตัวกลางของเขานะครับ เป็นตัว อี แอล เนี่ยราคาที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต้องบอกว่าตัวราคาไม่ค่อยต่างกันมากนะ ระหว่างตัวเริ่มต้นกับตัวรองท็อปนะครับแต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกชอบออปชันประมาณไหนนะฮะก็ต้องเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะฮะ แต่ส่วนที่แพงที่สุดนะฮะตัว อาร์ เอส ตกแต่งพิเศษนะฮะตัวท็อปอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสำหรับตัว Accord ตัว อาร์ เอส นะครับทั้งสามราคานี้นะฮะต้องบอกว่าโอ้โหจริงๆแล้วราคาเนี่ยเปรียบเทียบกับตัวรถ อี วี สอง รุ่นที่กันเลซิ่งพูดมาเมื่อต้นคลิปนะฮะวันนี้พามาเปรียบเทียบทั้งสามรุ่นเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันในหลายๆมิติเนี่ย Accord นะฮะจะสู้ชาวบ้านชาวช่องเขาไหวไหมนะครับโอ้โหแต่บอกเลยนะครับว่ามันสุดจริงๆเริ่มต้นจากที่เรื่องของราคานะครับของตัวที่ถูกที่สุด บี วาย ดี Seal นะฮะตัว Dynamic ราคาที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าถูกที่สุดของทางด้านโมเดลสามณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่าแต่ถ้าเป็น Accord นะฮะตัวถูกที่สุดอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหถ้าเปรียบเทียบตัวของราคานะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โหนี่ซัดกันมันจริงๆนะครับแต่ถ้ามองอย่างนี้นะฮะตัวของ บี วาย ดี Seal น่าจะได้เปรียบเพื่อนเขาอ่านิดหน่อยนะฮะว่าอย่างนั้นก็ถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยอ่าไม่มีนะฮะรถ บี วาย ดี Seal ก็จะเป็นของรถ อี วี ไปเลยนะครับแต่ว่า Honda Accord เองนะฮะก็แหมความแรงของรถน้ำมันนะฮะรถไฮบริดนะครับอ่าก็จะได้เปรียบทางด้านของ การหาเติมเชื้อเพลิงง่ายกว่านั่นเองนะครับก็คือปั๊มน้ำมันเนี่ยสามารถจะหาเติมได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ช่างซ่อมเองนะครับก็ซ่อมง่ายว่าอย่างนั้นนะครับแต่ทางด้านของรถ อี วี ก็อาจจะเสียเปรียบนะฮะเรื่องของแบตเตอรี่เพราะว่าสำคัญมากๆนะถ้าเกิดแบตเตอรี่เสียมานี่คือแพงแบบแพงมากๆนะครับถึงขั้นว่าซื้อรถคันใหม่ได้เลยนะฮะแต่พอมาดูตัวแพงที่สุดนะครับ บี วาย ดี Seal เนี่ยราคาตัว Performance นะฮะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วน Tesla Model สาม ตัวใหม่นี้นะครับราคาตัวแพงที่สุดยังเป็นตัวกลางอยู่นะครับราคาที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทส่วนทางด้าน Accord นะครับตัว อาร์ เอส เนี่ยราราคาแพงที่สุดอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าเกิดมองดูตัวแพงที่สุดเนี่ยณปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านของ บี วาย ดี Seal เนี่ยโอ้โหได้เปรียบหลายมิติเลยนะครับแต่ว่านะฮะ Tesla Model สามเนี่ยณปัจจุบันนะยังเป็นตัวรองท็อปอยู่นะฮะจริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบกับโมเดลที่ผ่านมานะครับเขาจะมีตัว Performance เหมือนกันแต่ณปัจจุบัน Tesla Model สาม ยังไม่มีประกาศในประเทศไทยนะครับว่าจะมีตัว Performance ไหมนะครับส่วน Honda Accord นะฮะราคาไฮบริดเนี่ยจริงๆ Accord เขาราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะทางฝั่งของรถญี่ปุ่นนะครับก็เน้นทางด้านของเรื่องได้เปรียบนะครับเรื่องของ maintenance เรื่องของศูนย์บริการที่หาง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ก็มองดูทางด้านของตัวแพงที่สุดเนี่ยโอ้โหเปรียบเทียบราคาใกล้เคียงกันนะฮะกันณ์เรสซิ่งบอกเลยนะว่าใกล้เคียงกันขนาดนี้อยู่ที่ใครชอบรถสไตล์ไหนหน้าตาแบบไหนเลยแล้วกันนะครับโอ้โหนี่ซัดกันนัวจริงสำหรับตัวสามรุ่นนี้นะฮะหมัดหนักทุกรุ่นนะครับทีนี้มาเปรียบเทียบเรื่องมิติถัดมานะฮะเรื่องแรงม้าและแรงบิดนะครับเปรียบเทียบทางด้านของ บี วาย ดี Seal ก่อนตัวถูกที่สุดตัว Dynamic นะฮะแรงม้าที่สองร้อยสี่แรงม้าแรงบิดอยู่ที่สามร้อยสิบนิวตันเมตรนะครับส่วน Tesla Model สามนะฮะตัวกำลังนะครับแรงม้าที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะครับส่วน Honda Accord เนี่ยเขาเป็นเครื่องไฮบริดนะครับเครื่องไฮบริดก็คืออาจะนับรวมกันนะฮะกำลังสูงสุดของเครื่องยนต์และก็ของการปั่นไฟของมอเตอร์นะฮะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สามร้อยสามสิบห้านิวตันเมตรนะครับแต่ว่าทางด้านของเครื่องรถน้ำมันนะฮะแน่นอนว่าก็จะมีการอ่าโอ้โหต้องบอกว่าขับทีนะฮะแค่สองร้อยแรงม้านี่ถ้าเป็นรถเก๋งนี่เหยียบสนั่นหวั่นไหวอยู่แล้วนะฮะอ่าแล้วพอมาดูตัวแพงที่สุดนะครับเริ่มต้นจากที่ บี วาย ดี Seal นะฮะตัว Performance เนี่ยโอ้โหแรงม้าซัดไปนู่นเลยนะฮะห้าร้อยสามสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบนิวตันเมตรโอ้โหสุดๆจริงๆนะครับแต่พอมาดู Tesla Model สามนะฮะก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันนะอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบสามนิวตันเมตรนะครับส่วน Honda Accord เนี่ยถ้าเกิดว่ากันณ์เรสซิ่งเข้าใจไม่ผิดนะ Honda Accord น่าจะใช้เครื่องเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวราคาเริ่มต้นนะครับจนถึงตัวท็อปนะครับก็อยู่ที่สองร้อยเจ็ดแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สามร้อยสามสิบห้านิวตันเมตรอ่าซึ่งก็ต้องบอกว่าพอแน่นอนนะฮะสำหรับรถน้ำมัน Accord นะครับเป็นเครื่องไฮบริดนะครับก็จะมีทางด้านของมอเตอร์ช่วยปั่นไฟนะครับแต่เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าวิธีการทำงานของเครื่องรถไฮบริดของ Accord เป็นยังไงนะครับอ่าทีนี้เรามาดูทางด้านของเรื่องตัวถัดมาเลยนะฮะ สำหรับการเปรียบเทียบตัวถัดมาก็คือเรื่องของระยะการวิ่งนะครับระยะการวิ่งเริ่มต้นจากที่ Honda Accord ก่อนนะฮะ Honda Accord เนี่ยเคลมไว้นะครับอยู่ที่ระยะการวิ่งที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ว่าวันนี้เราเปรียบเทียบสามรุ่นเนาะมันก็จะมีการเปรียบเทียบที่แตกต่างกันนะครับแต่เอารถน้ำมันกับนะรถไฮบริดนะครับเริ่มต้นจากตัว E ก็คือตัวเริ่มต้นนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเรียกว่าตัวท็อปนะครับตัว อาร์ เอส นะฮะระยะการวิ่งของ Honda Accord นะฮะก็ยังเป็นระยะเดียวกันนะครับอันนี้คือการ racing วัดจากนะครับที่ตัวเลขที่เขาเคลมนะฮะแต่ว่าการขับจริงไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปลองขับวันหลังนะครับว่าจะประหยัดประมาณไหนนะฮะแต่ว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดมากๆนะเพราะว่า Honda Accord ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับแต่ว่าเป็นไฮบริดนะฮะเป็นไฮบริดก็ต้องบอกว่ามีระบบไฟฟ้าช่วยปั่นด้วยนะฮะการขับการขี่ก็เลยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดพอสมควรเลยนะฮะอันนี้ถ้าตีด้วยราคาน้ำมันปัจจุบันนี้นะอยู่ที่ประมาณ ลิตรละกิโลละหนึ่งบาทกว่าๆเท่านั้นนะครับแต่พอมาดูทางด้านของ บี วาย ดี Seal นะฮะ บี วาย ดี Seal อยู่ที่ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับแต่ว่าต้องบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะฮะระยะการวิ่งของ Accord กับ บี วาย ดี Seal ที่พามาดูวันนี้นะฮะเขาวัดกันคนละแบบนะครับแต่ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบนะฮะเรื่องของกิโลเมตรนะครับการวิ่งต่อกิโลเมตรเนี่ยถ้าเป็นทางด้านของรถ อี วี เนี่ยเดี๋ยวการซิ่งจะมาเปรียบเทียบให้ดูในวันหลังแล้วกันนะครับแต่ว่าทาง บี วาย ดี Seal เนี่ยตัวเริ่มต้นนะครับห้าร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่มาตรฐานเลยนะฮะเป็นแบตเตอรี่ที่มาตรฐานเลยนะครับแล้วพอมาดูตัวแพงที่สุดของเขานะครับตัว Performance นะฮะระยะการวิ่งอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับอันนี้คือตัวแพงที่สุดนะแต่จริงๆทางด้านของ บี วาย ดี Seal เขาจะมีตัวกลางนะครับตัวที่แบบวิ่งไกลที่สุดนะฮะไอตัวนั้นนะวิ่งโอ้โหหกร้อยกว่ากิโลเมตรต่อการชาร์จเลยนะครับต้องบอกว่า บี วาย ดี Seal นี่มาได้เปรียบหลายๆเรื่องเลยนะครับเรื่องของ แรงม้าที่ให้มากกว่านะครับเรื่องของทางด้านของ รถในการชาร์จต่อครั้งเนี่ยที่ได้มากมากๆจริงๆนะฮะต้องบอกว่า บี วาย ดี Seal ตอนนี้ดูดีแบบสุดๆเลยนะครับแต่พอมาดูทางด้านของอีกฟากฝั่งหนึ่งนะฮะรถ อี วี เทพอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Tesla Model สาม อันนี้ก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันแน่นอนนะครับทางด้านของตัวเริ่มต้นของ Tesla Model สาม เนี่ยระยะการวิ่งนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จนะฮะต้องบอกว่าก็ถือว่าดูดีมากๆนะครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับแต่ว่านะฮะเขามีวงเล็บอยู่นะ ระยะการวิ่งนะครับของเขาเนี่ยมีการวัดพิเศษนะฮะซึ่งการซิ่งคาดว่าอาจจะวัดไม่เหมือนกันกับ บี วาย ดี Seal นะฮะถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนมีข้อมูลนะครับก็เสริมเข้ามาได้นะครับว่าการวัดของ บี วาย ดี Seal กับ Tesla Model สาม แตกต่างกันยังไงนะครับแต่พูดถึงว่าตัวเริ่มต้นนี้ก็โอ้โหวิ่งห้าร้อยกว่านี่สุดยอดนะครับ ทีนี้มาดูตัวถัดมานะฮะก็เป็นตัวแพงที่สุดของ Tesla Model สามณปัจจุบันนี้นะครับระยะการวิ่งนะฮะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับแต่ย้ำอีกทีนึงนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวรองนะฮะตัวรองอย่างนี้นะฮะโมเดลที่แล้วอันนี้คือตัวรองท็อปนะครับ Tesla Model สาม กันเรสซิ่งมองว่านะฮะน่าจะมีตัว Performance แน่นอน แต่ว่าณปัจจุบันยังไม่มีนะฮะเราก็เลยเปรียบเทียบตัวนี้ว่าเป็นตัวแพงที่สุดได้นะครับอันนี้ก็คือทั้งสามรุ่นนะครับที่พามาเปรียบเทียบในวันนี้นะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆนะว่าในประเทศไทยเรานะครับจะมีการต่อสู้กันเรื่องของสเปคเรื่องของราคานะครับเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะทำให้หลายท่านนะครับที่ได้ขับรถขับลารถเก๋งรถอะไรก็ช่างนะฮะในปัจจุบันนะผมว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะฮะไม่ว่าจะมองเรื่องของมิติเรื่องของออปชันอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีสำหรับคนไทยเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ